สวัสดีนะครับผม สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ ลุงป้าน้าอา FC ทุกท่านนะครับ ก็มาพบกับผมอีกแล้วแทนนะครับ จากช่อง The Jungle Boy นะครับทุกคนครับ ก็วันนี้พาพี่ๆ FC นะครับ มาคลายร้อนนะครับในป่าดิบนะครับผม ช่วงนี้ก็อากาศค่อนข้างที่จะร้อนนะครับผม ก็เลยหนีมาในป่าดิบดีกว่านะทุกคนนะ ก็ตอนนี้ผมเนี่ยเข้ามาข้างในป่าแล้วนะครับ แล้วก็มาคนเดียวด้วยนะครับ วันนี้ก็ลุยเดี่ยวนะครับ ไม่มีเพื่อนมาด้วยนะครับผม เดินมาเนี่ยร้อนมากๆ นี่ขนาดป่าดิบนะทุกคนนะ ป่าตรงนี้ก็ค่อนข้างที่จะร่มรื่นนะครับ แล้วก็น้ำเนี่ยเย็นใสสะอาดนะครับทุกคนครับ นี่ น้ำจากธรรมชาตินี่เราสามารถที่จะนำมาดื่มได้เลยนะครับทุกคน ผมเนี่ยจะลองหาต้นไม้สักต้นหนึ่งนะครับ ในการ <coughs> ขึ้นไปผูกเปลนอนนะครับ เพราะว่าวันนี้ผมมาคนเดียวนะครับ ผมเนี่ยต้องคำนึงถึงความปลอดภัย การนอนบนต้นไม้นะครับ ก็เป็นวิธีที่ปลอดภัยที่สุด ป้องกันภัยจากสัตว์ป่าก็ได้นะครับ หรือป้องกันภัยจากคนนะครับผม เพราะว่าบนต้นไม้เนี่ยมันก็เป็นที่พรางตัวนะ บางทีคนที่ไม่สังเกตดูดีๆ เนี่ยอาจจะมองไม่เห็นเรานะครับผม แล้วผมจะล้างหน้าล้างตาก่อนทุกคน ร้อนมากๆ นะครับผม แต่เข้ามาในป่าดิบก็ดีหน่อยนะครับ โอ้ น้ำเย็นนะทุกคน โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวจะนั่งพักก่อนแป๊บหนึ่ง แล้วก็จะเดินทางอีกรอบนะครับ เพื่อสำรวจดูต้นไม้นะครับผม สำหรับต้นไม้นะครับที่ผมจะ เลือกนอนในวันนี้นะทุกคนก็จะเป็นต้นไม้ที่ไม่สูงเกินไปนะครับแล้วก็ไม่ต่ำเกินไปนะครับ เอาแค่แบบว่าพอดีพอดีนะครับที่สามารถ ขึ้นได้นะครับผม ก็ถ้าสูงเกินไปมันก็ไม่ดีนะทุกคนนะมันก็จะ อันตรายไปนะครับผมถ้าต่ำเกินไปก็ ไม่ดีเช่นกันนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยสัตว์ป่าเนี่ยอาจจะขึ้นมาหาเราได้โดยง่ายนะครับผมตอนนี้ผมก็พยายาม เดินดูนะครับแล้วก็สำรวจดูนะครับว่าจะมีต้นไม้ต้นไหนไหมนะครับที่ผมเนี่ยจะสามารถขึ้นไปผูกเปนอนได้นะครับผมเนี่ยจะต้องพยายามหาต้นไม้ที่มัน ผูกเปได้ด้วยนะทุกคนนะ ทุกคน คือข้างหน้าผมตรงนู้นนะครับ ผมสังเกตเห็นต้นไม้ต้นหนึ่งนะ กิ่งก้านเขาเนี่ย คิดว่าน่าจะ ผูกเปนอนได้นะครับแล้วก็ ความสูงเนี่ยก็ไม่สูงมากนะครับแล้วก็ ไม่เตี้ยเกินไปนะทุกคนนะ แล้วก็คิดว่าน่าจะ ผูกเปลได้นะครับ นี่ต้นนี้นะทุกคน ผมดูจากต้นดูจากผิวแล้วนะครับก็น่าจะแข็งแรงนะครับผมดูแล้วน่าจะแข็งแรงนะน่าจะไม่เปราะนะครับเดี๋ยวยังไงเนี่ยผมจะลองขึ้นไปสำรวจดูข้างบนอีกทีนะทุกคนว่าเราเนี่ยสามารถขึ้นไปพักแรมหรือว่าขึ้นไปผูกเปนอนได้หรือเปล่านะครับ ก็ก่อนที่จะขึ้นไปนะครับทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยจะต้องไปหา เถาวัลย์นะครับสักเส้นหนึ่งนะครับเพื่อที่จะ มัดนะครับผมผูกติดกับกระเป๋าผมนะครับเวลาผมขึ้นไปแล้วเนี่ยผมจะได้ไม่ต้องลงมานะครับจะได้ดึงขึ้นไปเลยนะครับผม แล้วก็ คือตอนนี้เนี่ยผมเนี่ยสังเกตเห็นร่องรอยของสัตว์ป่านะครับ คือผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นรอยอะไรนะทุกคนนะมันเป็นรอยขุดดินนะครับเดี๋ยวพาทุกคนไปดูนะครับผม นี่ครับทุกคน ก็ ไม่รู้ว่าเป็นรอยอะไรนะครับนี่ก็ มาขุดดินน่าจะมาหาอาหารกินนะครับผม นี่นะครับก็มีหลายจุดนะครับทุกคนครับ นะนี่ เป็นทางเลยนะครับ โอเค เราเดี๋ยวไปหาเถาวัลย์อ๋อทุกคน ผมว่าผมเนี่ยไม่ต้องหาเถาวัลย์ละ เพราะว่า ต้นไม้ต้นนี้นะครับมันมีเถาวัลย์เกาะมันด้วยนะโอเคดีเลยนะครับจะได้ไม่ต้องหาเถาวัลย์แล้วนะครับผม ผมเนี่ยจะ ตัดตรงปลายตรงนี้นะครับ แล้วก็จะเอาเชือกเนี่ยผูกติดกับเถาวัลย์เลยนะ ผมขึ้นมาถึงบนต้นไม้แล้วนะครับทุกคน ตอนนี้ก็ กำลังมองหาดูที่ผูกเปนะครับ ว่าผมเนี่ยจะผูกเปกับกิ่งไหนได้บ้างนะครับ แล้วก็การผูกเปเนี่ยทุกคนผมเนี่ย จะต้องทำที่พักคล้ายๆกับรังหมีสักหน่อยนะ เพราะว่าถ้าผูกเปเปล่าๆเนี่ยมันก็จะอันตรายเกินไปนะครับ ถ้าสมมุติว่าเกิดอุบัติเหตุนะเชือกเปหลุดหรือว่าเปขาดอะไรแบบนี้เนี่ย มันก็ยังพอมีอะไรรองรับเราอยู่นะครับ คือทุกสิ่งทุกอย่างเราก็ต้องพยายามคำนึงถึงความปลอดภัยมากที่สุดนะครับ ผมเนี่ยพยายามดูอยู่ว่าผมจะผูกเปกิ่งไหนกับกิ่งไหนได้บ้างนะครับ ตอนนี้ แต่ที่ผมดูอยู่ก็คือแบบว่านี่ทุกคนกิ่งนี้นะครับผมนี่กิ่งนี้เลยนะครับ แล้วก็กิ่งนู้นนะครับ คิดว่าน่าจะพอดีกับความยาวของเปลผมนะครับ เดี๋ยวยังไงลองผูกเปลดูก่อนทุกคน เดี๋ยวเอามีดออกมาก่อนนะครับทุกคน ผมไม่รู้ว่า พี่ๆ FC เนี่ยเคยเห็นรังหมีไหม คือหมีเนี่ยเวลาทำรังบนต้นไม้นะครับ เขาก็จะ หักกิ่งเล็กๆพวกนี้นะครับ มาวางนะครับผมมาทับซ้อนกันนะครับ ให้แบบหนาๆเลยนะ เพื่อที่มันเนี่ยจะได้นอนบนต้นไม้ได้นะครับ คือกิ่งพวกนี้เนี่ยถ้าเรานำมาซ้อนกันนะครับ มาทับกันเยอะๆเนี่ยมันก็จะแข็งแรงนะครับ สามารถที่จะนอนข้างบนได้เลยนะทุกคน แต่ผมเนี่ยจะต้องใช้ อุปกรณ์นะครับ เพราะว่า ผมเนี่ย ไม่มีแรงเท่ากับหมีนะทุกคน นี่เอากิ่งเล็กๆพวกนี้เลยนะครับ เดี๋ยวจะมาวางนะครับผมซ้อนกันตรงง่ามไม้ตรงนี้เลยทุกคน นี่ทุกคนรังหมีของผมก็เสร็จแล้วนะครับ ดูสิครับทุกคนว่าผมเนี่ยขึ้นมานั่งแบบสบายๆเลยนะครับ ก็ไม่ต้องกังวลนะครับว่าเราเนี่ยจะตกจากต้นไม้นะครับ เพราะว่ากิ่งไม้พวกนี้นะครับ ทุกคนมันมีความเหนียวนะครับ นะถ้าซ้อนกันหลายชั้นเนี่ย มันก็จะเพิ่มความแข็งแรงนะครับนะนี่ขย่มนิดหน่อยนะครับผมขย่มได้นิดหน่อยนะครับ ขย่มเยอะก็ไม่ได้นะทุกคน <laughs> เพราะว่า เราไม่ได้เอาอะไรมัดนะครับผมไม่ได้เอาอะไรมัดเราแค่เอากิ่งไม้นะครับผมกิ่งไม้มาทับกันเฉยๆนะครับ เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงสัตว์หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ อ่ะโอเคทุกคนตอนนี้ผมก็ได้ที่พักรังหมีผมละนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองหาที่ผูกเปนะครับ อุ้ยอะไรติดวะเนี่ย ได้ที่นอนแล้วนะครับ กว่าจะทำที่หลับที่นอนที่พักเสร็จเนี่ยผมก็เลอะไปทั้งตัวนะครับแล้วก็ได้เหงื่อกันเลยทีเดียวทุกคนนะ นี่ลังหมีผมนะครับก็จะอยู่ข้างล่างผมนะครับการทำลังหมีนะครับก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับทุกคนที่ช่วยป้องกันนะครับไม่ให้เราเนี่ยตกจากต้นไม้นะครับสำหรับใครที่จะนำไปทำตามก็สามารถทำตามได้นะครับสำหรับมือใหม่นะครับในการเข้าป่านะครับถ้าคิดว่าจะผูกเปนอนบนต้นไม้เนี่ยผมคิดว่าควรจะทำลังหมีไว้ด้วยนะครับ ถ้าผูก เปเปล่าๆเลยเนี่ยทุกคน มันเนี่ย อาจจะเกิดอุบัติเหตุนะครับได้เพราะว่า เคยมีเหตุการณ์นะครับที่คนเดินป่าเนี่ยเขาเดินป่าแล้วเขา ผูกเปเปล่าๆนะครับแล้วเปขาดตกลงมาเสียชีวิตเลยนะครับทุกคนครับ นะ แต่ถ้าเป็นพรานป่าสมัยก่อนนะทุกคนเขาก็จะใช้แค่ลังหมีนะครับผมคือนอนข้างบนนี่เลยนะครับในการส่องสัตว์หรือว่านอนห้างนะครับ ก็เป็นวิธีที่รวดเร็วนะครับ แล้วก็เป็นวิธีที่นอนได้แค่ชั่วคราวนะครับทุกคนครับ นี่ อันนี้ก็นอนแบบสบายใจนะครับ ก็ไม่ต้องกังวลเรื่องที่เราเนี่ยจะตกจากต้นไม้นะครับ ถ้าสมมุติว่า เปลผมขาดอย่างที่ผมบอกไปนะครับ ก็ยังมีไอ้เจ้าลังหมีนี่แหละรองรับน้ำหนักนะครับรองรับตัวผมอยู่นะครับ เดี๋ยว ผมเนี่ยคงจะต้องไปล้างเนื้อล้างตัวนะครับ ทุกคนดูสภาพผมตอนนี้นะเลอะไปทั้งตัวเลยนะครับ ถ้าลงไปล้างเนื้อล้างตัวเสร็จผมก็จะขึ้นมานะครับ แล้วก็จะไม่ลงจาก บนต้นไม้แล้วทุกคนเพราะว่าตอนนี้ก็เย็นแล้วนะครับผม น่าจะประมาณกี่โมงแล้วไม่รู้นะครับเดี๋ยวผมจะขอดูนาฬิกาก่อนนะครับ โอเค ตอนนี้ก็5 โมงกว่าแล้วนะครับ ทุกคน นี่ครับ ก็เดี๋ยวกลับมาเจอกันอีกทีนะครับผม ทุกคนครับ ตอนนี้มีเสียงกระรอกนะครับ ฝั่งนู้นนะครับแก๊ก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 ทุกคนได้ยินไหม มันมีต้น ผลไม้ป่าด้วยนะครับ ฝั่งนู้น เมื่อกี้เสียงมากันตั้งหลายตัวนะ ตอนนี้เหลือแค่ตัวเดียวนะครับ ครับทุกคนก็ตอนนี้มืดแล้วนะครับผม เมื่อตอนเย็นนี่ก็เผื่อหลับไปนะครับ นี่ก็เพิ่งตื่นตอน1 ทุ่มนะครับผม ตอนนี้ทุ่มครึ่งแล้วทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยจะ ทานข้าวสักหน่อยนะครับตอนนี้ก็เริ่มหิวแล้วนะ วันนี้ก็ได้ข้าวผัดมากินเหมือนเดิมนะครับก็ไม่ได้มาทำกับข้าวหรือว่าหุงข้าวในป่านะครับ คือเมื่อกี้ระหว่างที่ผมนอนนะทุกคนก็ได้ยินเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนะครับผม ก็นึกว่าอะไรนะครับผมเอาไฟฉายไปส่องดูนะครับเป็นหนูตัวเบ้อเร่อทุกคนใหญ่มากเลยนะครับ หนูน่าจะได้กลิ่น ข้าวผมนะครับ แล้วก็น่าจะแบบว่า มาแอบขโมยกินข้าวนะแต่ว่าดีที่ผมตื่นก่อนนะครับคือมันมาใกล้มากเลยทุกคนนะอยู่ข้างๆผมนี่เองนะครับ ออกสีขาวๆนะครับไม่รู้ว่าเป็นหนูอะไรหนูเผือกนะทุกคน โอเคก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะทานข้าวก่อนนะครับ ทานข้าวเสร็จก็น่าจะหลับต่อเลยทุกคนนะเพราะว่าอยู่ในป่าคนเดียวก็ไม่รู้จะทำอะไรนะครับตอนนี้บรรยากาศก็เงียบนะครับผม จะมีแต่เสียง จิ้งหรีดเรไรนะครับกลางคืน แล้วก็ รอยนะครับที่ผมรอถ่ายทุกคนดูเมื่อตอนเย็นเนี่ยนะผมคิดว่าน่าจะเป็นรอยหมูป่านะทุกคนนะ เดี๋ยวยังไงก็ จะถ่ายแล้วก็ลงไปสำรวจพรุ่งนี้เช้าให้ทุกคนดูอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคทุกคนก็เดี๋ยวขออนุญาตทานข้าวให้เสร็จก่อนนะครับ ครับพี่ FC ครับตอนนี้ผมก็ได้ทานข้าวเสร็จแล้วนะครับผมแล้วก็เมื่อกี้เนี่ยไอ้หนูตัวเดิมนะครับมาอีกแล้วทุกคน แต่ว่าผมเนี่ยถ่ายทุกคนดูไม่ทันนะครับเปิดไฟส่องมันปั๊บมันก็หนีไปเลยนะครับ ก็ไม่รู้ว่า ทำไมมันถึงเข้ามาใกล้กับผมนะแล้วมันก็ไม่กลัวคนด้วยนะทุกคน นะครับก็ เดี๋ยวผมเนี่ยจะพักผ่อนแล้วนะครับผมเดี๋ยวจะนอนแล้วทุกคนแต่ว่าอยากจะบอกทุกคนนะครับเมื่อกี้ระหว่างที่ผมเนี่ยได้ทานข้าวนะครับได้ยินเสียงเคาะไม้หรือว่าฟันไม้ นะครับอะไรสักอย่างแหละทุกคนดังมาจากข้างบนฝั่งนู้นนะครับดังป๊อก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 นะ ผมก็พยายาม ตั้งใจฟังนะครับ ถ้าเป็นนกก็ไม่น่าจะใช่ทุกคนนะ กลางคืนนี่นกไม่น่าจะเจาะไม้นะครับ โอเคยังไงก็เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ก็แล้วกันนะครับคงจะไม่มีอะไรหรอกทุกคนนะ คืออยู่ในป่าเนี่ยมันก็ ปกติอยู่แล้วนะครับถ้าเราได้ยินเสียงนู่นเสียงนี้มันก็เป็นเรื่องปกตินะทุกคนนะ ก็อาจจะไม่แปลกนะครับผม นะครับ ก็ยังไงราตรีสวัสดิ์นะครับทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้เช้าก็แล้วกันนะครับ สวัสดีนะครับผมสวัสดียามเช้าเลยนะครับพี่ FC ทุกคนครับวันนี้ก็ ตื่นสายนิดหน่อยนะครับ น่าจะประมาณ9 โมงได้แหละทุกคน เมื่อคืนนี้หลับเพลินนะครับผม หลับสนิทเลยนะครับหลับแบบไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับ โอเคก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะลงไปข้างล่างแล้วนะครับเดี๋ยวเก็บข้าวของนะครับเก็บเปลแล้วก็ ลงไปล้างหน้าล้างตานะครับแล้วก็ออกจากป่าเลยนะทุกคน โอเคครับก็เดี๋ยวผมจะขออนุญาตเก็บ ที่หลับที่นอนก่อนทุกคน โอ้โห แดดส่องตาแล้วนะครับตอนนี้ ครับทุกคนตอนนี้ผมก็เดินลงมาที่ ลำธารนะครับ มาล้างหน้าล้างตานะครับทุกคนจะได้สดชื่นนะ โอ้บอกเลยนะครับว่าน้ำในป่าเนี่ยเย็นมากๆเลยทุกคน โอเคก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะเดินทางกลับนะครับ ถ้าพี่ FC นะครับชอบคลิปของผมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวรอชมต่อไปนะครับว่า EP หน้าเนี่ยผมเนี่ยจะพาพี่ FC ไปนอนที่ไหนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับต้องขอลาพี่ๆไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม